โรงเรียนศรียานุสรณ์และโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรีนะครับจัดการประกาศผลการสอบคัดเลือกนักเรียนเข้าศึกษาต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ ที่โรงเรียนศรียานุสรณ์จังหวัดจันทบุรีได้จัดการประกาศคะแนนผลการคัดเลือกนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งและประกาศผลผู้สอบคัดเลือกได้ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จากการสอบคัดเลือกนักเรียนเข้าศึกษาต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาเพื่อเข้าศึกษาต่อในโรงเรียนศรียานุสรณ์จังหวัดจันทบุรีโดยในปีนี้มีนักเรียนหญิงในเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีและนักเรียนหญิงอำเภอต่างๆในจังหวัดจันทบุรีที่เข้าร่วมสอบทั้งสิ้น ห้าร้อยเก้าสิบเก้า คนและสามารถสอบเข้าศึกษาต่อในโรงเรียนศรียานุสรณ์ได้เป็นจำนวน สี่ร้อยสามสิบ คนซึ่งแบ่งออกเป็น สิบ ห้องเรียน ขณะที่โรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรีจากที่ได้สอบคัดเลือกนักเรียนชายชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ไปเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยในปีนี้มีนักเรียนชายในเขตพื้นที่อำเภอเมืองและนักเรียนชายอำเภอต่างๆเดินทางเข้าร่วมสอบทั้งสิ้น ห้าร้อยสามสิบแปด คนและผลการสอบคัดเลือกนักเรียนชายเข้าศึกษาต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ห้องเรียนปกติมีนักเรียนชายที่ผ่านการสอบคัดเลือกทั้งสิ้นจำนวน สามร้อยสิบห้า คนซึ่งแบ่งออกเป็น เจ็ด ห้องเรียนห้องเรียนละ สี่สิบห้า คน